สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกกกพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปดูไปชมช่างคมนะครับมา ขอเลขจาก องค์ปู่ขาวในดอนนะครับ เพราะว่า ติดใจมองเห็นในคลิปของนนทิยาแล้วก็อยากมาดูด้วยสายตาตัวเองนะครับ ว่าปู่วันที่ให้ยังไงนะครับเห็นยังไง ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์67นี่นะครับ เพื่อนเห็นจังไดไปดูไปชมกันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสกเฮ็ดได้จังไดก็ตามไปดูไปชมนำกันนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของสังคมนะคะสังคม งวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้มาหาปู่นะคะงวดนี้เพิ่นก็อยากมาหาปู่ขาวนะคะ จะมาซองแนวทางให้ FC นะคะเพิ่นเห็นเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ
แม่ขึ้นลูกสีขาวเพิ่นน่ะสิอยู่หม้องเก่าบ่
สังคมนะครับวันนี้เพิ่น เห็นคลิปนนทิยาบรรท้ายว่านะครับรู้สึกอยากมานะครับเพอเห็น เลขอยู่องค์ปู่นะครับอยู่สีข้างนะครับ ก็เลยคิดอยากมาเป็นฮอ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 นเป็นว่าเป็นแต่อยู่นะครับอยากมาแห้งเลยคือสีข้างนั่นว่าสังคม
เอาลบแล้ว
งั้นเห็นดู สังคมไปที่ล่องซองพันกล่องโทรศัพท์เบิ่งนะครับ เพื่อเห็นตัวเลขนะครับ
เห็นอยู่ในคลิปกับทางนั้นบ่คือกัน แปลกว่าอันนี้บ่แม่นว่ะ บ่เห็นคืออยู่ในคลิปเฮียนโนเทีย
นี่นะครับคือส่งเป็นเลขนะพี่น้องนะครับ โอ้ยตั้งกล้องล็อกกันเลยนะครับพี่น้องลองเบิ่งนะครับ
เห็ นในคลิปนนทิยามันเป็นไอ้671ไหม
อ๋อ
มันเป็น671
มัน756วะ
เป็นเด็กอยู่ในสี่ บ่มั่นใจ เป็น
เอาสังคมเห็นอยู่ ที่แม่นนท์เป็นผู้ทายนะครับ เห็นเป็นตัวอะไรก็
671เอามันมาทายเอง
671นะครับ
บ่แม่นตัวนี้
มาทายเองเห็นตัวใดครับผม
ถ้าเองบ่เห็นเลย
ไม่เห็นเล่นวะ
ถ้าเองมันเป็น คนละตัวเลยเดี๋ยวบ่ แปลกเลยเลขคนละสีเลย
ครับ
รอเลย
เห็นเป็นตัวใด
671
671ทายเอง
ถ้าเองยังไม่เห็นไหม
ถ้าไม่เห็นเนาะ
นี่
ครับ
แปลกเลย
ขยายมากครับว่าเป็นตัวเลขเนาะ แต่ว่าตอนเบิ่ง ทั้งช่องนนทิยาพาด้วยนะครับเป็นไทยนะครับ สังคมเบิ่งพันคลิปนะครับมันเห็น671นะครับ เอาไปเบิ่งเลขทูปครับว่าเลขทูปเป็นตัวใดนะครับ เริ่มใหม่แล้วนะครับเห็นเลข2ก่อนนะครับผม
เป็น24ว่ะ เห็นหัวแหลมๆนี่มันเป็น24
ลองเดานะครับว่าเป็น216นะครับ
เพราะว่าเป็น216แต่ว่าเสียใคร
อ๋อรวยสิวายเป็นอย่างนั้นนะครับ
เอาเดี๋ยวลองดับ
217เอา217มารวยนะ
217มาคอยว่าเป็น216
เอานะครับระวังสังคมครับหมอรวยไปซีเมนต์เอากันนะครับ
เอา
โอ้
มันสิแบนบ่
เห็นในคลิปนะ621
ตัว671
671นะครับ
อันตัวนี้แสดงว่าเป็น216แสดงว่าเขา
นะครับเอาล่อมือครับวางสังคมครับหมอรวยไปซีเมนต์เอากัน หมอรวยเห็นหมอรวยเดาว่าเป็น271นะครับ สังคมว่า
มองเลยว่าแต่ว่าคอยว่าเป็น261เอาอาทิตย์ถึง
21 261หรือ216
คติกับพิษเบิร์ดเดอร์ครับบ่ถือกับคติกับคือถือคนไหนคนหนึ่ง
นะครับ
นี่ไง ตัวทยาไทยเนี่ยมันเป็นตัวเลขสีดำ
ตัวใดก็
ข่อยเลยของใจ ข่อยเลยจะมาเบิ่งด้วยตาเองมัน เห็นเป็น671ครับ621
671
แมนตัวเลขสีดำคือเห็นอยู่5 544นี่ไหม
คือกันเลย
บัดนี้ มาทายแมนบัดมาทายเองแล้ว มันเป็นสีทองไหม ข่อยเลยหาของใจ
อาจจะเป็นว่าเพิ่นให้แล้วในคลิปนั้นก็ได้
อันนี้ก็บ่มั่นใจให้กันบ่รู้บ่อันนั้นให้กัน
บ่มั่นใจเนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นเลขตองในสังคม
ฮะ โอ้ยหัวแหลมอีกแล้วแม่
เลขตองละมั้งเลขเรียนง่ายด้วยเนี่ย
ให้เป็น11ก็ แม่
ไทยไก่มันกันเลย
บอลมันเป็นสีดำคืออัน
คือตอนใด
เห็นอยู่หน้าฐานนี่เห็นหาอยู่ที่นี่ไหม
เออ
เห็นอยู่หน้าฐานนี่ไหม วะเจ้าไปเรียนยังไง
โอ้ เลข12นะ แต่ว่าเลขทูบน่าจะเป็น211นะครับ
แต่011เนี่ยเนาะ
สู้ว่าจะเป็น11สักอย่างแหละมีศูนย์นั่นแหละเนาะ
ดูสิว่าก็จะกับ70เนาะ หรือว่างงกว่านี้เพิ่นให้11โอ้อันที่ว่า มีเพิ่นให้หนึ่งจับเป็นปองได้011กันบ่
คือเที่ยวถือหาซีซี
เป็นสีดำบัดว่าเบิ่งเองมันบ่แม่นสีดำ ขยายเบิ่งบัดตอนที่เบิ่งมันเป็นสีดำดำปื้อเลยไหม
ลองขอเสียงปิงปองหน่อยนะครับ
เอ้าคอยจับได้แต่86
ตัวจะยิบตัวเองวันตัวข้ามมือเจ้า
6
6ก็ต้องเลขผมว่าคนอื่นเป็นไทยเนาะ
เป็น8
เอาโชว์ดีๆนะครับ
เสียดายตัวก็
68นะครับ
บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง
เพราะว่าอันเพิ่นขอสองตัวล่างนะครับจับได้หกตัวเดียวปิงปองเลข8ออกมาเองนะครับ เป็นเรื่องแปลกนะครับเอาครับอาจจะเป็นนี่ก็ได้เพิ่นให้แล้วนะครับ68นะครับ
ครับกับวางมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่หมอรวยได้สรุปเลขของช่างคมนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่างคมมาหาปู่ขาวขอเลขเด็ด ปู่ให้3โต หางเดียวงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์67นะครับ เพิ่นก็ได้เขียนของนนทิยา ที่ไทยให้เห็น671นะครับ ช่างคมมาเห็นอีก621นะครับ สำหรับเลขธูปก็เป็น211นะครับ เลขจกปิงปองนี่ก็เป็น68นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ หวังว่า FC ท่านผู้ชมคงที่ได้ยินฟังแล้วนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของรัฐบาลสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ